เจอเห็ดแล้ว ตีชึบ ชึบ ชึบ โอ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว นี่นะครับ โอ้ มาครั้งแรก มาครั้งแรก พี่โลเขาเรียกเห็ดอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เนี่ย เห็ดที่พี่เก็บไว้อะ ที่มันกินได้อ่ะ
อ๋อ เห็ดละโงก
ละโงกจ้า ละโงก ว้าว ว้าว ว้าว
มีสองสี
อันนี้สี
สีขาวกับสีเหลือง
สีเหลือง อันนี้สีเหลือง ว้าว ได้แล้ว
หาดูความมีไข่เท่านั้น
มีด้วยเหรอ ดูยังไงอ่ะ
มันขึ้นขาวๆ เหมือนป้าเก็บเมื่อกี้ไง
ไม่
ทำไมพวกไม่เอาทั้งขามันล่ะ
เอาแล้วไม่ได้
ไม่เป็นไร
ก็ไว้ให้มันเป็นพันธุ์ไง
อะไรมัน โอ๊ย โอ้ ได้แล้ว
ตายแล้วจ้า หนึ่ง ชึบ นี่ เลิศมากวันนี้ โอ้โห พอกินอยู่ พอกินอยู่